สวัสดีครับ พบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV นะครับเขาว่ากันว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับในการลงทุนหุ้นไทยคือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ถ้าวันนี้เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ผมมีคำตอบที่ใกล้เคียงกันหุ้นเวียดนามครับ ถ้าท่านไม่เคยรู้จักวันนี้ลองฟังสรุปปัจจัยการลงทุน รวมถึงจะเปรียบเทียบกองทุนเหมือนเดิมนะครับ เรียกได้ว่าครบจบที่นี่ที่เดียวไปฟังกันเลยครับ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่ามึนๆอึนๆนะครับ ดูไม่ค่อยจะมีการเติบโตนะครับ บวกลบกันอยู่ ร้อยสองร้อย จุดเนี่ยไม่ไปไหนสักทีนะครับ การกระจายเงินลงทุนไปที่ต่างประเทศที่ emerging market เหมือนกัน เวียดนามก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมไปดูจากมุมมองกูรูจาก paper research ของทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงตัวแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับ ก็เวียดนามเนี่ยก็น่าจะเป็นประเทศที่มี story ที่ดีนะครับ มีพื้นฐานที่ดี แล้วก็อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเดิมทีอ่ะอุปสรรคที่นักลงทุนเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าติดเรื่องของเอ่อการถือครองของสัดส่วนต่างชาตินะครับทำให้ถือหุ้นบางตัวได้มั่ง ไม่ได้มั่งนะครับ ต้องเสียพรีเมียมต้องจ่ายแพงขึ้น เพื่อเข้าไปถือหุ้นบางตัวเนี่ยปัญหาเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยก็ถูกคลี่คลายแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ผ่านกองทุน หรือแม้กระทั่งว่าการลงทุนโดยผ่านการเลือกซื้อหุ้นรายตัวเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ efficient ไม่ได้มีแบบสมบูรณ์มากเหมือนตลาดหุ้นอื่นๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าข้อดีตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถพิจารณาลงทุนในเวียดนามได้ในลักษณะที่มองเป็นประเทศมากกว่าที่จะต้องไปปวดหัวเลือกหุ้นเป็นรายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมเฉลยการบ้านก่อนเลยว่าวันนี้เราจะพาไปดูปัจจัยการลงทุน แล้วก็พาไปดูไส้ในกองด้วย แต่ไส้ในกองเนี่ยมันจะไม่ได้ยากนะครับ เหมือนกับที่กองที่ผ่านๆมานะครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าดูคลิปเดียวเนี่ย ถ้าท่านอยากจะลงทุนในเวียดนามเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านจะสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปกันเลยดีกว่านะครับ เราไปดูกันที่ตัวสไลด์นะครับ Welcome to Vietnam นะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สวยงามนะครับ เปรียบเทียบนะครับสถานะของประเทศนะครับ ทั้งสองประเทศก็คือให้เห็นกับไทยด้วยนะฮะ ก็คือจำนวนประชากรนะครับของเขาเกือบร้อยล้านคนนะฮะของเราประมาณเกือบเจ็ดสิบล้าน พื้นที่ของเราเยอะกว่านะครับ ใช้สกุลเงินคนละสกุลอ่านนี้ทราบกันดีนะครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธนะครับ แล้วก็อยู่ในสมาคมระหว่างประเทศเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเเขามีประชากรมากกว่าเรานะครับ จี ดี พี เขายังตามเราอยู่นะครับอ่าไปดูข้อมูลสำคัญนะครับอุ้ยดูน่าเบื่อจังเลย ให้ดูนิดเดียวทนหน่อยนะฮะตัว annual จี ดี พี นะครับของเขายังตามเราอยู่นะครับ แต่ว่าการเติบโตเนี่ยค่อยๆเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนะครับ เขายังตามเราอยู่ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือตัวของเอ่อ จี ดี พี Capita นะครับ ก็ยังประมาณอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่ารายได้ต่อประชากรเนี่ยของเรายังมากกว่าเขาเท่าหนึ่งนะครับ ตัว Corruption Index นะครับ เราอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูคือตัว Innovation Ranking นะครับเขาเริ่มเข้ามาใกล้เรามากขึ้นแล้วนะครับก็จริงๆแล้วในภาพเนี่ยก็คงต้องบอกว่าเ, เวียดนามเนี่ยเหมือนประเทศไทยในประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี ถ้าดูตามตัวเลขนะ แต่ดูใน story ของการเติบโตและก็ roadmap ต่างๆเนี่ยเชื่อว่าหลายคนมองว่าน่าจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความเซ็กซี่ในเรื่องของโอกาสเติบโตพอสมควรทีเดียวนะครับ ข้อมูลต่อไปที่อยากให้ดูก็คือเอ่อแล้วนักท่องเที่ยวล่ะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวียดนามเนี่ยก็มีติดชายฝั่งทะเลเหมือนกันนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งของเรานะครับ เราพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก แต่ว่าเวียดนามก็มีนักท่องเที่ยวประมาณครึ่งหนึ่งนะถือว่าเยอะกว่าที่คิดเหมือนกันนะครับ อัตราการเกิดของเวียดนามนะครับสูงกว่าเรานะครับ ประชากรก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้ประเทศเติบโตได้ในช่วง สิบ ปีข้างหน้านะครับ ถ้าใครเกิดเยอะกว่าก็มีโอกาสที่จะมีขุนพลเยอะกว่านะครับ population ของเขาเยอะกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงข้างหน้าเนี่ยการต่อสู้ในเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องของกำลังคนเนี่ยเวียดนามก็ถือว่าได้เปรียบกว่าไทยเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการเปรียบเทียบตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคนะครับ จะได้รู้ว่าประเทศเรากับประเทศเขาเนี่ยแตกต่างกันเปรียบเทียบกันแล้วไซส์เป็นยังไงนะครับ ก็ดูตัวเลขเมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นพล็อตเป็นกราฟนะครับ คือ annual จี ดี พี นะครับ ตัวสีแดงของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างมีการเติบโตค่อนข้างชันทีเดียวนะฮะ จริงๆของไทยก็ชันไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าอาจจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ตามวัฏจักรการเมืองของเรานะครับ จี ดี พี per capita นะครับ ก็เติบโตทั้งคู่นะครับ ก็ของไทยอยู่ประมาณ สอง เท่านะครับ ก็เลยเปรียบเทียบให้ดูกับประเทศกลุ่มที่เป็นพัฒนาแล้วบ้างนะครับ อย่างประเทศญี่ปุ่นนะครับ จี ดี พี capita อยู่เกือบ สี่หมื่น นะฮะ ของเราอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย นะ ห้า เท่าของเรานะครับ เกาหลีใต้นะครับ ที่เห็นแบบโอ้โหซีรีส์ดังๆเยอะๆเนี่ยนะฮะ ของเขาก็ประมาณ สี่ เท่าของเราเท่านั้นเองนะครับ รวมถึงประเทศจีนนะครับ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าตัว จี ดี พี capita เนี่ยก็ยังถือว่ายังต่ำ เพราะว่าจำนวนประชากรเขาเยอะนะครับ แล้วก็การเจริญเนี่ยเป็นกระจุกตัว เพราะฉะนั้นประเทศจีนเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มที่เป็น emerging market นะ ก็เป็นข้อมูลในระดับประเทศต่อประเทศนะครับ ทีนี้ไปดู สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาของเวียดนามกันบ้างนะครับ สไลด์จากทางบัวหลวงนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ย้อนกลับไปประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว ตอนปี สองพันหก นะครับ เกิด global integration เนอะเป็นโลกาภิวัตน์นะครับ เกิดการเชื่อมต่อของเศรษฐกิจ supply chain ทั่วโลกนะครับ เวียดนามก็อยู่ในกระบวนการนั้นด้วยนะครับ เป็นการตั้งต้นของการกระบวนการ Export แล้วก็มี Foreign Direct Investment นะครับ คือการลงทุนตรงจากต่างประเทศ ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นการเปิดประเทศนั่นแหละในช่วงนั้นนะครับ ห้า ปีถัดไปก็เป็นช่วงที่เวียดนามเขาสร้างเสถียรภาพให้กับระบบเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็วางแผน สิบ ปีให้ค่อยๆเติบโตมาจนถึงปัจจุบันนะครับ และในอีก ห้า ปีถัดมาเนี่ยก็เริ่มมีการเปิดตลาดทุนนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็นบริษัทเอกชนนอกตลาดเนี่ยก็ค่อยๆตบเท้าเข้าไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็มีดร.นิเวศก็ไปลงทุนแถวๆนั้นนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ มีเรื่องของการพยายามทำให้ ตลาดทุนหรือว่าการเมืองเนี่ยมีความโปร่งใสมากขึ้นนะครับต่อต้านการคอร์รัปชันนะครับก็ผมก็ใส่เข้าไปว่าตอนนี้ก็บริษัทก็เข้าไป list ตลาดกันใหญ่นะครับแล้วก็ปัจจุบัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะเริ่มลงทุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับสิ่งหนึ่งที่เรามองไปที่ตลาดเวียดนามแล้วมักจะสงสัยก็คือว่าเขาไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีสาธารณูปโภคที่มันทันสมัยนะครับเขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เนาะเพราะฉะนั้นเขาจะเลือกผู้นำเนี่ยทุกๆห้าปีและปัจจุบันเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นช่วงเริ่มต้นวาระหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของตัว infrastructure ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเห็นเส้นทางการค่อยๆเติบโตจากปิดประเทศมาเปิดประเทศเปิดประเทศแล้วก็สร้างความเสถียรภาพแล้วก็สร้างตลาดทุนนะครับให้เกิดการระดมทุนเกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจได้แล้วก็มาสร้างสาธารณูปโภคนะครับเหมือนเราที่เริ่มสร้างรถไฟฟ้าเมื่อประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้วนะครับคล้ายๆกันนะครับ อ่าทีนี้มาดูตลาดหุ้นกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเป็นยังไงนะครับเส้นสีน้ำเงินเข้มนะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือตัว Index นะครับเส้นสีเทาเนี่ยคือ พี อี ratio นะครับเอ่อจะเห็นว่าเอ่อเขาทดสอบ High เดิมนะครับแถวแถว หนึ่งพันสองร้อย มาประมาณสามรอบนะครับรอบแรกตอนปีศูนย์เจ็ดนะครับรอบสองปีสิบแปดและรอบสามคือปัจจุบันนี้นะครับแต่ตัว พี อี เนี่ยที่อยากให้ดูก็คือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการทดสอบที่ระดับ Index เดิมนะครับแต่ว่าทุกๆครั้งเนี่ยจะตัว พี อี ratio จะต่ำลงเรื่อยๆแปลว่าราคาหุ้นอยู่ที่เดิม P อยู่ที่เดิมแต่ว่าตัว E เนี่ยคือตัว earning เนี่ยมันค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทำให้ถึงแม้ว่าราคาตัวดัชนีจะอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่า พี อี ratio ต่ำลงแปลว่า earning ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในทุกๆครั้งค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆโตขึ้นค่อยๆแข็งแรงมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในตอนปัจจุบันเนี่ย พี อี ratio ถือว่าอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เท่าแค่นั้นเองหลังจากโควิดนะก็คือว่าเดิมที สี่สิบสอง มา ยี่สิบสอง ปัจจุบันอยู่ สิบเก้า เท่า Index เท่าเดิมแต่ Earning โตขึ้นทำให้ พี อี ratio นั้นต่ำลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตลาดที่มี พี อี ต่ำกว่า Emerging แถวๆนี้มากพอสมควรนะครับอ่ะแล้วถ้าเปรียบเทียบกับตลาดเพื่อนบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับที่บอกว่าถูกเนี่ยถ้าเทียบกับเซ็ตนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยถือว่าเวียดนามที่อยู่ประมาณ สิบเก้า เท่าเนี่ยหลังจากโควิดมานะ earning มันโตตามไม่ค่อยทันแต่ว่า Index มันฟื้นตามโลกเนาะมันทำให้ พี อี ของตลาดที่เหลือรวมถึงไทยด้วยเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับอยู่แถวๆเกือบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เท่าเลยทีเดียวนะครับ earning โตตามไม่ทันแต่ราคามันฟื้นละเพราะฉะนั้นราคาของ พี อี ratio ก็เลยดูแพงนะครับแต่ตัวเวียดนามเนี่ย earning มันโตทันราคาที่มันฟื้นขึ้นมา พี อี ก็เลยยังต่ำอยู่ได้นะครับ ปัจจัยหนึ่งก็คือว่าอุ้ยราคาต่ำขนาดนี้แล้วโอกาสเติบโตมีมากน้อยแค่ไหน เพราะว่า cheap valuation ไม่ได้แปลว่าหุ้นมันจะโตได้นะครับ เฮ้ยถ้าลองเปรียบเทียบตัว market cap ของตลาดหุ้นกับ จี ดี พี แล้วนะฮะ คือขนาดของตลาดหุ้นเทียบกับขนาดของเศรษฐกิจนะครับ จะเห็นว่ายังมีโอกาสอีกเยอะนะที่เวียดนามเนี่ยประมาณแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับไทยนะครับที่เกินขนาด จี ดี พี ไปแล้ว แปลว่าเศรษฐกิจจริงกับตลาดทุนเนี่ยยังเปรียบเทียบแล้วตลาดทุนเล็กกว่า มีโอกาสที่จะโตไปได้อีกนะครับ ด้านข้างผมใส่ไว้นะครับ คือว่าหลังจากที่แก้ปัญหาเรื่อง foreign limit แล้ว หลายทางมีวิธีการที่จะเข้าไปลงทุนมากขึ้น มีการอัปเกรดระบบซื้อขายให้สามารถรองรับรายการได้ดีมากขึ้นนะครับ เยอะมากขึ้น มีนักลงทุนต่างชาติมากขึ้นนะครับ ทำให้มีสภาพคล่องมากขึ้น แล้วก็ตลาดก็สมบูรณ์มากขึ้น อันนี้ก็เป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาคนะครับ แล้วก็ตัวเลขทางด้านตลาดทุนที่ทำให้ valuation ของเวียดนามเนี่ยยังอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับ earning ดีแต่ยังไม่ได้แพงมากนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆรอบๆนะครับ ไปดูปัจจัยสนับสนุนต่อไปนะครับ คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ค่อยๆลดลงมาจากประมาณเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะ แล้วค่อยๆมาอยู่ในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยมีมาตรการผ่อนคลายออกมาตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ดอกเบี้ยโลกก็ต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมฮะ พอดอกเบี้ยต่ำเนี่ยประเทศอย่างเวียดนามเองถึงแม้เดิมทีจะมีดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยพอดอกเบี้ยมันต่างกันนะครับ เงินลงทุนจากต่างชาติก็เข้าไปฝากเงินในเวียดนามมากขึ้น เพื่อเอาดอกที่สูงถูกไหมฮะ พอฝากเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ดอกเนี่ยค่อยๆต่ำลงถูกไหมเพราะมี demand ต้องการซื้อพันธบัตรซื้อตราสารหนี้ต้องการฝากเงินมาก ดอกก็ค่อยๆต่ำลง พอดอกค่อยๆต่ำลงเนี่ยมันไปทำให้ชาวเวียดนามเดิมทีเนี่ยที่เคยฝากแบงค์ได้ดอกสูงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าดอกมันต่ำลงต่ำลง ก็ต้องหาทางในการสร้างผลตอบแทนมากขึ้นนะครับก็เลยในช่วงที่ผ่านมาเลยมีนักลงทุนเนี่ยมาเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นเยอะขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับ เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยสภาพคล่องในตลาดมันมีมากขึ้น เพราะดอกเบี้ยต่ำไปไล่คนออกจากแบงก์มาลงทุนในหุ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น มีสภาพคล่องมากขึ้น มีผู้เล่นมากขึ้นนะครับ ตลาดก็เลยโตมาได้ราคาก็ดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ บริษัทจัดการบลงบลเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ มีบริการมากขึ้นนะครับ อีกตัวอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของ จี ดี พี growth นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาคือปีของโควิดเนี่ยจะเห็นว่าประเทศต่างๆนะครับมี จี ดี พี ที่เป็นติดลบเกือบทั้งหมดนะครับมีรอดมาได้ สาม ประเทศนะฮะคือไต้หวันเวียดนามแล้วก็จีนนะครับสิ่งที่เราได้ยินมาตลอดในช่วงปีที่ผ่านมาคือจีนออกจากโควิดรักษาได้เร็วกว่าเพื่อนนะครับมี จี ดี พี เป็นบวกในไตรมาสที่สี่เนี่ย แต่ที่ไหนได้นะครับ เวียดนามนี่ชนะมาก่อนหน้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดนี้ก็เลยเป็นตลาดที่น่าจะออกตัวหลังจากโควิดได้เร็วกว่าจีนเข้าไปอีกนะครับ เวียดนามจึงน่าสนใจนะครับ และถ้าดูต่อไปเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประเทศที่เวียดนามสีส้มนะครับ ที่ย่อน้อยที่สุด แล้วก็กระโดดต่อได้นะครับ โดยที่ไม่สะดุดนะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆอาจจะย่อหนัก แต่ว่าฟื้นได้ไม่เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเวียดนามทั้งในแง่ของมหภาค ในแง่ของ valuation ในแง่ของจำนวนนักลงทุน ในแง่ของโอกาสเติบโต forecast ต่างๆ แล้วเนี่ยถือว่าทุกแต้มนี่แทบว่าจะเช็คถูกหมดนะครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ มาดูกันหน่อยก่อนที่จะไปเข้ากองทุนนะครับ เรื่องของผลตอบแทนของ Index นะครับ เวียดนาม สามสิบ เวียดนาม Index แล้วก็ Set Index นะครับ ถ้า หนึ่ง ปีย้อนหลังเนี่ยเรียกได้ว่าทิ้งกันประมาณแค่ สอง เท่าเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็น benchmark หนึ่งเวลาเราไปดูกองทุนหน้าถัดไปนะครับ ว่ากองไหนให้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่นะครับ สูสีกับ benchmark หรือเปล่า ก็เรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูไส้ในกองทุนนะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะครับ พูดจารู้เรื่องเนี่ยอาจจะรบกวนกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ก็จะขอบคุณมากครับ โอเค มาดูกองทุนกันเลยดีกว่านะครับ ผมรวบให้ดูเลยนะครับ หก กองนะครับ <laughs> ทีเดียวเลยนะฮะ ตัดกองที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ออก ตัดกองที่เป็นนักลงทุนสถาบันออกนะครับ ก็จะเหลือประมาณ หก กองนี้แหละนะครับ มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูสีกับทั้งเวียดนาม สามสิบ นะครับ วี เอ็น สามสิบ แล้วก็ตัวเวียดนาม Index พอสมควรนะครับ โอเค ทั้ง หก กองลงทุนในอะไรบ้าง ไปดูไส้ในนะครับ ทั้ง หก กองเนี่ยเห็นว่าใช้เครื่องมือใช้กองทุนใช้ อี ที เอฟ คล้ายๆกันหมด แม้แต่เลือกหุ้นรายตัวนะฮะ หน้าหุ้นยังคล้ายๆกันเลย เพราะอย่างที่ผมบอกว่าตัวเลือกเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ผมก็เลยเอาเปรียบเทียบทั้ง หก กองนะครับ จบปึ้งในหน้าเดียวนะครับ ท่านจะเลือกกองไหนนี่เอาเลยนะครับ จะเห็นว่าเครื่องมือเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ พวก อี ที เอฟ พวกกองทุนนะครับ จะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศเข้าไปบริหารเนี่ย ทุกกองทุนนะครับ ก็จะมีการใช้ในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับ สมมุติว่าท่านจะเลือกกองเอเชียพลัสเวียดนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าเขาใช้ เจ พี Morgan สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ Diamond แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ Premier เอ็ม เอส ซี ไอ อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือกหุ้นรายตัวอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ผมก็พอจะสรุปได้ว่านะครับ ผลตอบแทนดีๆเนี่ยมันมาจากกองไหนเนี่ยสามารถไปเลือกหุ้นรายตัวนะฮะ ถือเป็นตัวตัวเนี่ยแล้วก็ไปเลือกหุ้นตัวใหญ่ได้นะครับ เพราะจะเห็นว่า วี เอ็น สามสิบ นะครับ ผลตอบแทนดีนะครับ กว่า Index โดยรวมนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอสรุปได้สั้นๆว่าใครลงทุนหุ้นรายตัว ไม่ผ่านเครื่องมือเนาะ แล้วก็สามารถไปอยู่ในหุ้นตัวใหญ่ๆได้เนี่ย มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับ ในช่วงปีถึง สอง ปีที่ผ่านมานะครับ เครื่องมือที่กองทุนนิยมใช้มากที่สุดคือตัว เจ พี Morgan เวียดนาม Opportunity Fund นะครับ ใช้กันไปตามสัดส่วนต่างๆมี Diamond อี ที เอฟ นะครับ ที่ดร.นิเวศท่านชอบนะฮะ ฟุตซี่ Xtracker นะครับ ของ Deutsche Bank นะครับ ที่เป็น อี ที เอฟ ตัวหนึ่งเนี่ยครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นกองทุนนะครับ เป็นกองทุนรวมที่บริหารจัดการทั้งจะเป็นบลจในเวียดนาม แล้วก็บลจข้างนอกเข้าไปลงทุนนะครับ ก็จะเป็นชื่อต่างๆกัน มี สาม กองที่เลือกลงทุนในหุ้นรายตัวนะครับ สัดส่วนเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มีอีก สาม กองที่ไม่ลงในหุ้นรายตัวเลย ลงผ่าน อี ที เอฟ กับกองทุนทั้งนั้นนะครับ ผมก็จะค่อยๆไล่ดูทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ ว่าแต่ละกองแต่ละ อี ที เอฟ เนี่ยข้างในมันเป็นอะไรบ้างนะครับ ท่านอาจจะดูว่าชอบตัวไหน แล้วค่อยกลับมาดูตารางนี้ก็ได้ว่า เอ้ย กองไหนถือตัวที่เราชอบอยู่บ้างนะครับ แล้วค่อยเลือกชื่อกองจากตรงนั้นไปดูกันเลยดีกว่า ตัว เจ พี Morgan เวียดนาม Opportunity Fund เนี่ยจะเป็นการลงทุนในหุ้นเวียดนามก็จริง แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นการลงทุนในหุ้นที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเวียดนามก็ได้นะ แต่ลงทุนในธุรกิจธุรกรรมที่อยู่ในเวียดนามตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านเหรียญขึ้นไป หรือว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ investment นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นทั้งในเวียดนาม แล้วก็ข้างนอกเวียดนามแต่ลงทุนข้างในไปทำธุรกิจข้างในเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ หรือ ห้าสิบ ล้านเหรียญขึ้นไปก็ลงทุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ เจ พี Morgan เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่กระจายตัวกว่าหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยก็ประมาณ เก้า ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือกันแบบกระจายกลุ่มอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ ค่าจัดการประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็เป็นกองที่ใช้โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าชอบก็ลองเลือกกองที่มี เจ พี Morgan นะครับ ต่อไปเป็นตัว Xtrackers นะครับ ของ เอ่อ D ของ Deutsche Bank นะครับ กองนี้ก็จะเป็นกองที่ เอ่อ เป็น อี ที เอฟ ที่ลงใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวียดนามเลยนะ แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือเขามีสัดส่วนการลงทุนที่ไม่เหมือนไอตัว เจ พี Morgan นิดนึงนะครับ คือเน้น Financial เกือบครึ่งกองนะครับ แล้วก็เป็น Consumer เป็น Industrial ไล่ตามลงมานะครับ หน้าหุ้นเนี่ยไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันซ้ำๆกันนะครับ เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆ แล้วก็เป็นหุ้นที่มีการเติบโตดีนะครับ แย่งกันถือนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือว่าเราเลือกกองทุนที่เขาใช้เครื่องมือต่างๆกัน แล้วไปดูเขาเขามีสัดส่วนที่เราชอบหรือเปล่านะครับ แบบเป็น sector แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Xtrackers นะครับ มี Financial เยอะหน่อยประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปคือตัว Diamond นะครับ เป็นกองที่ วี ไอ เราชอบกันนะครับ ก็เป็นกองที่แบบถือแค่ สิบสี่ ตัวนะฮะครับ เทียบกับ Index ประมาณ สามร้อยแปดสิบ ตัวแล้วเนี่ย ถือจำนวนตัวไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าถือในสัดส่วนที่เยอะนะครับ ลองไปดูตัวอย่างก็คือว่า เอ่อ จะเห็นว่าน้ำหนักสูงสุดแต่ละตัวคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าถ้าไปดูเนี่ย สิบห้าจุดห้า สิบห้าจุดสอง นะครับ ก็คือซัดเต็มๆนะฮะ แล้วก็ถือตัวที่ เอ่อ เป็นหุ้นพิมพ์นิยมนะครับ แล้วก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับ เช่น Mobile World นะครับ เช่น เอฟ พี ที ที่เป็นตัวหุ้นเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ สัดส่วนก็ สิบสี่ ตัวไหนก็ สิบสี่ ตัวนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ถ้าชอบเป็นเม็ดๆจังๆเลยเนี่ย ก็เลือกกองที่มี Diamond นะครับ ตัวที่สี่ที่กองทุนต่างๆนิยมใช้ก็คือตัว วี เอ็น Fin นะครับ S สยาม วี เอ็น Fin นะครับ ข้อสังเกตก็คือลงเฉพาะ Financial Sector นะครับ จะเห็นว่าเป็นเอ่อเป็นแบงค์นะครับ เป็นแบงค์เกือบทั้งหมดนะครับ Commercial Bank หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และนี้น่าจะเป็น State Owned Commercial Bank นะครับ ก็คือเป็นแบงค์กึ่งรัฐนะครับ อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงเฉพาะ Finance นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลงเวียดนามแล้วก็ลงกลุ่ม Finance เนี่ย มองว่าเอ้ยเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สิบห้า ปีที่แล้ว หุ้นแบงค์น่าสนใจ ไปลงหุ้นแบงค์ของเวียดนาม ก็เลือกกองทุนรวมที่ลงใน วี เอ็น Fin เยอะๆนะครับ ต่อไปก็เป็นตัว Premier นะครับ ลงเป็น อี ที เอฟ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลงทุนแบบเน้นๆ จังๆ เหมือนกันนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Vingroup Vinhomes สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเน้น Real Estate เยอะหน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบลงทุนอยากอสังหาในเวียดนาม ตัว Premier ก็น่าจะเหมาะนะครับ ต่อไปก็คือ Lumen เวียดนามนะครับ ผมก็หยิบมาให้ดูทุกตัวนั่นแหละ ตัวนี้จะเน้นกระจายตัวนะครับ ไม่ได้เน้นไปที่ตัวใดตัวหนึ่งเป็นหลักนะครับ Financial Real Estate Industrial Consumer ไล่กันไปนะครับ ไม่ได้มีตัวไหนแบบโดดเด่นเป็นพิเศษ แต่ว่าข้อหนึ่งก็คือตัวเนี่ยเน้นกลยุทธ์การลงทุนที่มี sustainable economic เอ่อเป็น good governance นะครับ กึ่งกึ่งจะเป็น อี เอส จี นะฮะ ถ้าอยากจะลง อี เอส จี ในเวียดนามผลตอบแทนก็พอสมควรนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Lion Global Vietnam Fund นะครับ ก็อยู่ในวันเวียดนามเหมือนกันนะครับ ก็มีหน้าหุ้นคล้ายๆกันนะครับ สัดส่วนก็เน้น Real Estate แต่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการพยายามจะกระจายกองทุนให้เขาทำหน้าที่ในการไปเลือกหุ้นในเวียดนามให้มีลักษณะที่มีการกระจายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นวันก็จะมี สอง ตัวนี้อยู่ในกองทุนของเขานะครับ ก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Dragon Capital นะครับ ก็คือตัวเวียดนาม Equity Fund ตัวนี้ก็จะเป็นไส้ในของกอง ยู วี โอ นะครับ ก็คือกองของ ยู โอ บี นั่นแหละนะครับ ก็จริงๆแล้วสัดส่วนข้างในก็ไม่ได้แตกต่างมากนะครับ แล้วก็ชื่อหุ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าซ้ำๆกันนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยยะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละกองทุนไหนแต่ละบลจ.ไหนจะไปเลือกฟีดเลือกใช้กองทุนไหนในการช่วยบริหารนะครับ แต่ว่าข้างในอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ มันก็คือหุ้นคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็สัดส่วนการลงทุน sector เนี่ย ถ้าไม่ได้มี requirement พิเศษ ไม่ได้มี strategy พิเศษเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันสัดส่วนไม่ได้ต่างกันมากนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหุ้นนะครับ ก็ตัว Mobile World Group นะครับ ที่เป็นหุ้นอันดับหนึ่งพิมพ์นิยมนะครับ ขายมือถือขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีสาขาทั่วประเทศแล้วก็กระจายไปต่างประเทศด้วยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อแบรนด์ที่เขาแตกแยกย่อยออกไปนะครับ ตามต่างๆนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือตัวหัวผัดนะ ถ้า <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับทำก่อสร้างนะครับ Steel Pipe Steel Sheet นะครับ Metal Production Furniture Refrigerator Agriculture ทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็น Industrial นะครับ อยู่ในหลายๆกองนะครับ เป็นพิมพ์นิยมเหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เอฟ พี ที นะครับ เป็นเทคโนโลยีนะครับทำ Cloud ทำโซเชียลทำ mobile นะครับ แล้วก็ทำ Data Analytics ด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสมัยใหม่ทีเดียวนะครับ ไม่แปลกที่จะเป็นหุ้นที่เติบโตได้สูง แล้วก็แทบจะมีอยู่ในทุกกองทุนทุก อี ที เอฟ เลยทีเดียว ก็สรุปนะครับสำหรับคลิปการลงทุนในเวียดนามเนี่ยผมไม่ได้สรุปเป็นกองทุนเปรียบเทียบเนาะ A หรือ B นะครับ เพราะว่าจากที่ดูอย่างที่คุยกันไปเนี่ยว่าในแต่ละกองเนี่ยก็มีไส้ในที่ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่น้ำหนักนะครับ แล้วก็สัดส่วนการลงทุนในแต่ละ sector ในแต่ละกลุ่ม ถ้าท่านอยากลง Financial อย่างเดียวเลย หรือว่าอยากจะลงในกลุ่มที่เป็นหุ้นใหญ่ หรือหุ้นกระจุกตัวหน่อย เน้น Real Estate หรือเน้นแบบเอ่อ Consumer เนี่ยท่านลองไปเลือกจากสไลด์ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับว่าเฮ้ยกองทุนไหนลงทุนใน อี ที เอฟ ตัวไหน ลงทุนในกองทุนอะไร แล้วก็ลองดูจากข้อมูลที่ผมสรุปให้ก็ได้นะครับว่าแต่ละกองทุนแต่ละ อี ที เอฟ เนี่ยเขาลงเน้นไปที่ตัวไหนนะครับแล้วก็เลือกจากกองทุนตรงนั้นได้เลยนะครับมันก็จะทำให้ท่านได้กองทุนที่ท่านเหมาะสม แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะสรุปตรงนี้มากกว่าว่าปัจจัยการลงทุนในเวียดนามเนี่ยควรจะลงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลงดีหรือเปล่านะครับผมก็สรุปให้แบบนี้ฮะ ข้อแรกก็คือพื้นฐานดีนะครับ story ได้ แล้วก็กำลังพัฒนาไปสู่ประเทศที่จาก frontier กระโดดมาเป็น emerging ที่ไม่ได้เล็กด้วยนะ เป็น emerging ที่มี roadmap ค่อนข้างดีนะครับ การค่อยๆพัฒนาไปสู่การสร้าง infrastructure ในช่วง ห้า ปีข้างหน้าได้อย่างมีเสถียรภาพนะครับ ปัจจัยต่อไปคือเรื่องของตลาดทุนที่กำลังค่อยๆปลดล็อกนะครับ จากเดิมทีที่คนไปลงทุนมากก็ไม่ได้นะครับ เข้าไปมากไม่ได้ ไม่มีผู้เล่นไม่มี liquidity เนี่ย ตอนนี้ก็มีผู้เล่นมากขึ้น มีสภาพคล่องมากขึ้น มีกองทุนเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ มีเครื่องมือมี อี ที เอฟ มากขึ้นนะครับทำให้นักลงทุนไทยอย่างเราเนี่ยมีตัวเลือกมีเครื่องมือในการที่จะกระจายเงินลงทุนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ต้องถือยาวๆนะครับ ถือไปเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เข้าๆออกๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ย นอกจากเรื่องภาษีที่ต้อง concern แล้วเนี่ย การลงทุนในประเทศตลาดที่กำลังพัฒนาเนี่ย อาจจะไม่ได้มีความสมบูรณ์ของตลาดมากพอที่จะทำให้เราเทรดเข้าๆออกๆได้นะครับ อาจจะมีเรื่องของสภาพคล่อง อาจจะมีเรื่องของราคา อาจจะมีเรื่องระบบรองรับรายการเนี่ย อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าให้เราสามารถเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการลงทุนในเวียดนามเนี่ยอาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่กระจายไปแล้วถือยาวๆ อยากจะลงทุนใน emerging market แบบนี้สัก สิบ ปี สิบห้า ปีนะครับ น่าจะเป็นระยะเวลาที่คาดหวังได้นะครับ คาดหวังได้ประมาณเท่าไหร่คือประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เพราะ จี ดี พี ของเขาเนี่ยโตประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด นะครับ โตพอๆกับจีนเลยนะ เป็นพื้นที่ตรงกลางนะครับ ได้ประโยชน์จากการทะเลาะกันของทางสหรัฐแล้วก็จีนนะครับ ก็เลยมาตกที่เวียดนามที่อยู่ตรงกลางเป็นฐานการผลิตของแบรนด์ใหญ่ๆ หลายๆที่ที่กำลังจะค่อยๆย้ายมานะครับ ถือว่าเป็นประเทศที่กำลังสดใหม่ไง คนที่เป็นคนสร้าง supply chain เขาก็อยากจะเข้ามาสร้างรกสร้างฐานที่นี่นะครับ ก็คาดหวังได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บน จี ดี พี ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ดร.นิเวศถือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันจะโตขึ้นมานะครับ แต่สำหรับนักลงทุนที่เป็น asset allocation นะครับ จัดพอร์ตไปลงทุนในหุ้นสหรัฐแล้ว ไปลงในหุ้นจีน ไปลงไปลงทุนในหุ้นนวัตกรรม มีอสังหาด้วยนะครับ ผมคิดว่าการลงทุนที่เป็นพอร์ต asset allocation เนี่ยอาจจะลงใน frontier market อย่างเวียดนามเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านเป็นคนที่เชื่อว่าเฮ้ยเวียดนามมาแน่จะโตมาเป็นไทยแล้วก็แซงขึ้นไปอีกนะครับ มี จี ดี พี ที่แบบ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เรื่อยๆเนี่ยก็ลงไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเลือกกองก็เลือกจากกองที่มีไส้ในที่เป็นเครื่องมือที่ตรงใจท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นรายตัว หรือการลงทุนผ่านกองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ เนี่ยก็ลองเลือกจากสัดส่วนการลงทุนที่ถูกใจนะครับ อยากลง Real Estate อยากลงเอ่อ Consumer อยากลงเทคโนโลยี หรืออยากลงเป็นหุ้นรายตัวไปเลยนะครับ ลองเลือกดูว่ากองไหนเหมาะกับท่านนะครับ ผมไม่ได้เปรียบเทียบให้ไว้นะตรงนี้ เพราะเลือกไม่ได้ยากนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นเวียดนามนะครับ ตั้งแต่ปัจจัยการลงทุนมหภาค valuation ของตลาดนะครับ กองทุนที่ไปเลือกลงทุนในเวียดนามมีอะไรบ้าง ไส้ในมีอะไรบ้าง ยาวไปจนถึงว่าสัดส่วนการลงทุนที่เหมาะสมที่ท่านควรจะลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ครบถ้วนเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยให้ท่านสามารถตัดสินใจการลงทุนได้ดีขึ้นเนี่ยกดไลค์หรือ Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าท่านอยากให้ผมทำคอนเทนต์กองไหนขึ้นมาอีก คุยเรื่องอะไรนะครับ จะขอบคุณมากนะครับ feedback มีความหมายกับผมมากนะครับทำให้ผมสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพของคอนเทนต์ให้ตรงใจแล้วก็ตรงโจทย์ท่านมากขึ้นนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ